คิดแล้วมันก็ขำไม่หายนะคะ ที่กู้ภัยเนี่ยเอาดิฉันไป <laughs> บอกว่าไกด์ชาวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะคะ เกิดเหตุนั่นนู่นนี่ เธอฉันไม่ใช่ไกด์นะคะ ฉันเป็นสะใภ้เขานะเธอ อ๋อ ไม่เล่าย้อนดีกว่าเนาะ พูดให้สงสัยเฉยๆค่ะ เรื่องมันเกิดตั้งแต่ปี 2019 นั่นแหละ เพราะว่าดิฉันน่ะเคยเล่าลงช่องไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะหาว่ามาเล่าซ้ำอีก แม่ป้าคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็นู่นละค่ะ ไปหาซอกคลิปดูเอานะคะ คลิปมันนานมากแล้ว ไม่เล่าเท่ากับนะคะ ก็คือแม่ย่าฉันน่ะเวียนหัวเธอ เพราะว่าฉันจะพาเขาไปทานข้าวเย็นนะ แล้วเราก็เรียกแท็กซี่นะคะ ให้โรงแรมเรียกแท็กซี่ให้นะ พูดถึงสมัยนี้แม่ย่ากับพ่อปู่ฉันไปเมืองไทยนู่นแหละเธอ ก็เรียกแท็กซี่ให้ใช่ไหม แล้วก็แท็กซี่ก็แลดูไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ แต่ก็ใจดีสู้เสือนะคะ เพราะว่าจะไปกินข้าวกัน หิวมากเลยตอนนั้น เธอ แล้วกรุงเทพตอนกลางคืนอ่ะเธอ รถติดมาก รถติด แล้วก็คุณแท็กซี่ก็คือพยายามจะแทรกนะคะ มันก็เลยแบบว่าเกิดอาการแบบ โอ้โห ขับชวิดชวาดมาก ซึ่งมันแตกต่างกับแท็กซี่ญี่ปุ่น อันไหนใครเคยมาญี่ปุ่นแล้วเคยขึ้นแท็กซี่บ้าง เขาสุภาพมาก แล้วก็เขาขับรถนิ่มมากนะ มันเทียบไม่ได้เลย ซึ่งแม่ย่าฉันนะคะ นั่งแท็กซี่ที่ไทยครั้งแรกก็ <laughs> เป็นลมเป็นแล้งเลยค่ะ คือแบบว่าพอถึงที่หมายปุ๊บนะคะ ข้าวไม่ต้องกินค่ะ เรียกรถพยาบาลก่อนค่ะคุณพี่ คือแม่ย่าฉันเนี่ยมีอาการแบบคลื่นไส้จะอาเจียนอ่ะเธอ โอ้โห แกก็คือไม่ไหวมากๆนะคะ ก็คือด้วยอาการของคนแก่แล้วอ่ะเธอ บวกกับอาการเมารถจากพี่แท็กซี่ที่แบบว่า โอ้โห ขับรถหวาดเสียวมาก แซงซ้ายแซงขวา ก็คือช่องเล็กๆ ก็คือพยายามจะมุดเข้าไปอ่ะเธอ ฉันงงมาก ไม่หนำซ้ำก่อนจะลงรถยังมาขอทิปจากพ่อปู่ฉันอีก ฉันงงมากเลยนะ ทำไมแท็กซี่ไทยเป็นอย่างนี้อ่ะ ไม่กดมิเตอร์ไม่พอ ยังจะมาขู่เอาทิปกับชาวต่างชาติอีก นี่ขนาดฉันคนไทยยืนอยู่ทนโท่นะเนี่ย คือเขาก็ไม่มีความเกรงใจอะไรกันเลยเนาะ ฉันเชื่อว่ามันน่าจะแบบว่ามันจะเป็นกันเกือบหมดไหม ก็ไม่อยากจะเหมารวมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า 80% ที่เจอมาก็เจอแบบนี้มาตลอดเลย ไม่ใช่อะไรหรอกที่เล่ามาเนี่ย อยากจะย้อนเวลา แต่มันก็ย้อนไม่ได้หรอกเนาะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ย อยากจะให้พี่กู้ภัยบอกว่า หอยสะใภ้ญี่ปุ่นโนหนึ่งและครอบครัวของเขาได้เกิดแบบว่า เอ้ย แม่ย่าเขาปวดหงปวดหัว เวียนหงเวียนหัวนะคะ ทำการกู้ภัยโน่นนี่นั่นก็ว่าไปนะเธอ ฉันไม่ใช่ไกด์นะ <laughs> ฉันไม่ใช่ไกด์ชาวไทย ฉันเป็นสะใภ้เขานะ สะใภ้ญี่ปุ่นโนหนึ่งที่ทำกับข้าวได้นิดหน่อยอะ หลายคลิปแล้วที่ฉันใช้ใบโอบะ แล้วมีคนถามว่าใบโอบะมีรสชาติและกลิ่นเป็นยังไงนะคะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปเปรียบเทียบอะไรใส่ไอ้กับผักที่ไทยอะเธอ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็ หรือใครที่เคยทานนะคะ ก็ฝากบอกเพื่อนด้วยนะคะ ว่ามันเป็นรสชาติยังไง เพราะว่าฉันไม่รู้จะไปเปรียบเทียบกับผักอะไรที่ไทยอ่ะ ฉันเปรียบเทียบไม่ถูก ไข่ต้มของดิฉันไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ เอาใส่ว่าซั่น เอาไข่ใส่หม้อ แล้วก็เปิดเตาแก๊สนะคะ ที่ไฟแรงที่สุดเลย จับเวลา 10 นาทีนะคะ ก็จะได้ไข่ออกมาหน้าตาน่าทานแบบนี้เลย จึ้งไหมล่ะ เอาเรามาเล่นเกมจับผิดภาพกันเหมือนเดิมค่ะ ตึ๊ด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  ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่รู้เหมือนกันตรงไหน